ต้อนรับพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศรายการนายฮ้อยพาเลาะนะครับ พี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้ผมพาพี่น้องมาเบิงเอ่อควายงามอีกแล้วนะครับ พี่น้องครับอุ้ยมื้อนี้เป็นฟังราคาดีๆนะมื้อนี้เป็นแม่ลูก
อืม
แม่ลูกซึ่งเป็นแม่ลูกที่ให้ลูกสวยเลยนะครับ สวยนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาเบิ่งพี่น้องครับนี่เอาเอาเอาก่อนอื่นทักทายคุณพ่อก่อนสวัสดีครับคุณพ่อ
ครับ
อ่าพ่อควายตัวนี้เนี่ยลูกจักโตแล้ว
ได้ลูกสี่ตัวครับ
สี่โตเอาบาทนี่
ได้ลูกสี่ตัว
โตโตโตเห็นอยู่นี่เป็นลูกตัวไหน
เป็นตัว เป็นลูกบัก
เก้าเจริญ
เก้าเจริญ
นี่บ่ได้ยักเดือนแล้ว
แม่น ได้ว่าเดือนหนึ่งเราจะไป
ว่าเดือนหนึ่งเนาะ
ครับ
โอ้ยพี่น้องเบิ่งแม่แม่เรานี่เป็นควายเราเก่าอ่ะพอ
มันคุ้ยเราเก่าคุ้ยบ้านเฮานี่ล่ะ
โอ้โห ควายบ้านๆพี่น้องเบิ่งลูกเบิ่งลูกเด้อเบิ่งลูกผมสิพาเบิ่งลูกลูกเดือนเดียวได้นี่พี่น้องลูกเดือนเดียว
ลูกบักเก้าเจริญ
เป็นจังได
เป็นตัวแม่
เป็นจังไดลูกเก้าเจริญในเดือนเดียวเบื้องหลังแตกไอ้ไปตัวเมียเด้อพี่น้องตัวเมียนี่
อืม
ตัวเมียเบิ่งพูดล่ะเบิ่งพูดล่ะเบิ่งหางเลยเบิ่งเงาหางเอาวกกลับมาเบิ่งแม่บัดนี่เบิ่งแม่เบิ่งแม่บัดนี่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 แม่
เจิด เจิดเจิด
สูงไรบัดนี้พ่อใหญ่
สูงร้อยสามสิบครับ
สูงร้อย
สามสามสิบห้า
สามสามสิบห้า
ครับ
นะครับร้อยสามสิบห้าแข้งขาอัตลักษณ์มาเต็มเบิดข้อขาดตาแต้มถุงน่องขาวนะครับพี่น้องครบเสร็จปั๊บนี่เดี๋ยวผมจะบอกมองตำนี้นะครับนี่นี่มองตำนี้คือสิเป็นขาปูตอนสมัยเล็กน้อยนะพอเนาะ
เจิด ครับ
แต่ว่าอาการย่างนี่บ่มีหยัง
ขาโป บ่เป็นหยัง
โอ้
เรียนไว้ปานหยัง
ย่างปกติ
ปกติ
โอ้โหพี่น้องครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ในลูกซี่โต
ให้ลูกซี่ตัวครับ
น้ำนมดีขนาดนี่นี่สูงร้อยสามสิบห้าพุ่นเป็นจังไดบาทนี่เจ้าเป็นจังไดบาทนี่
เจิดเจิด เจิดนี่แหละเจิด
ลูกกับแม่มือนี่เปิดจักบาทพอ
เปิดไว้เศร้าหาครับ
ฮะ
เปิดไว้เศร้าหาครับ
ห่วยฟังบ่ผิดแม่นบ่นี่
บ่บ่ผิดหรอก
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าครับ
พี่น้องครับควายตัวนี้เปิดสองหมื่นห้าสองหมื่นกับห้าพันลูกตัวเมียเป็นลูกเก้าเจริญนะครับฟังบ่ผิดเด้อพี่น้องเด้อเอาผู้ใดเงินนิจิตอลออกคนละหมื่นมาหันเนาะพอ
ครับ
<laughs> โอ้ยลูกตัวเมียพี่น้องเอ้ยผมว่ามันผมฟังผิดเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อหุ่นหุ่นเบิ่งไทยเบิ่งไทยพูดล่ะเบิ่งเบิ่งขาหลัง
ปีละลูก
ปีละลูกพี่น้องครับตำหนิหางดอกบ่มีขาทกบ่มีเนาะพอเนาะ
หมอมีมีแต่มองเดียวนะขาโป้
มีอะไรมีแต่ขาโป้บางละ แต่ว่ายางปกติคือเก่า
ปกติ
โอ้โหคักคักพี่น้องครับพูดปากไงหน้าอกกว้างเล็บดีแข้งขาดี
ให้ลูกสี่ตัวบ่มีตัวผู้จักตัว
ฮะ
บ่มีตัวผู้จักตัวมีแต่ตัวเมียบัด
ลูกซี่โตนะบ่
แมน
ป้าด เบิ่งเมียอีกกันนะเบิ่งลูกอีกกันนะพี่น้องเอามันจะคักกันนะ
อืม
เอา
นั่น
แล้วพี่น้องสิบ่คักเหลืองเออเฮ้อเป็นจังได เป็นจังไดสไตล์เก้าเจริญนี่ ตัวเมียเป็นจังได
อืม
เป็นจังไดบาทนี่หุ่นเหลืองอุ้ยหุยคักบ่ คักบ่หุ่น
เขาก็เกิดได้เดือนหนึง
ได้เดือนเดียวพี่น้องตัวเมียนั่นเห็นบ่ เงาหางบักไงเลยพุ่นเห็นบ่อุ้ย ซื้อเอาตาแม่กับพ่อแห้งแล้วก็เอาตาลูกกับพ่อแห้งแล้วพอเนาะ
อืม เฮ้ย อีกสองเดือนก็ไล่ขึ้นขึ้นมาส่วนตัว
เงินสองหมื่นกว่า
<laughs>
<laughs> แม่ร้อยสามสิบห้า
ร้อยสามสิบห้า
สองหมื่นห้าพันพี่น้องครับด่วนนะครับเฝ้าเฝ้า
อืม
ทักก่อนได้ก่อนทักทีหลัง จบบ่ได้ เอาขอบคุณคุณตาท่องสา
ครับ
นะครับพี่น้องครับขอบคุณครับคุณตาครับ
ครับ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับ